ทำความสะอาดบ้านอยู่ เปื้อนสาวโทรศัพท์มา หิวข้าว สมศรีก็เลยมีหัวกะหล่ำปมอยู่เนาะ ก็เลยเอามาสับหื้อมัน ตำส้มตำเจ้า มะนาวก็บ่มี อะหยังก่อนนะ มะเขือเทศก็มี บอกหื้อมันซื้อมา เดี๋ยวจะสับกับ สับรอมัน <laughs> พอมันมาก็ตำหื้อมันกิ๋น อีคุณนาย บีบี สต็อป มันก็มาขึ้นไม่ได้ ไข่เจียว
เออ
มันมาอย่างกับจรวด แล้วมายังไง
กูก็ให้เด็กเขามาส่งกู พวกเด็กมาส่งกู
เด็กที่ไหน
เด็กกันบ้านเดียวกันนั่นแหละ ที่พวกนั้นแหละ
มาจากบ้านเดียวกันเหรอ
ไม่ มาจากบ้านกูแล้ว กูก็โทร มึงก็โทรหากู กูก็โทรหามึงนั่นแหละ อีห่านี่กินแต่ของหวานๆ ไม่ได้อ้วนอีดอก
ของหวานที่ไหน
นี่
ไม่ใช่ของกู ดูมันหอบ
นั่นแหละ เดี๋ยวพอกูเล่นแล้วก็ไปนอนของใครของมัน นอนที่นอนใครที่นอนมัน
เออ กูเพิ่งทำความสะอาดบ้านเสร็จ กูว่าจะลงไปซื้อ
กูนอนดีๆ ว่ะทีนี้
ก็ดีแล้วไม่ดีเหรอ
หลับแล้วก็หลับเลยนี่เหรอ
เออ
หลับแล้วก็หลับเลย ทีนี้กูก็ไม่ได้ยิน กูก็ไม่รู้เลย
กูทำความสะอาดบ้านอยู่ตะกี้
อ๋อ
แม่กูก็ลงไปซื้อแล้วดิ
เออ ซื้อกูซื้อมาเลยไปแล้วไป
ก็มันช้ามึงไง โอ๊ย ใส่อะไรไม่ทันใจมันเลย จะอร่อยมึงไหมล่ะ
อร่อย
อะไรได้กิน เงินกดเกมอีกมึงอะเนาะ มีเงินเท่าไหร่ก็ไปกับเกมหมด
หมดเลยแล้ว
คงจะไม่เผ็ดมั้งหรอก อ้าย เผ็ดแน่เลย ไม่หวานหรอก เผ็ดมากหาม
จำเยอะ
ก็กูซื้อไอ้นี่มาลูกหนึ่งกูก็เลยตำหมดเลย เพราะว่าเหลือไว้มันเหลือไว้ไม่ได้
ลูกอะไรลูกเอา
ลูก
กระหล่ำเนื้อ
เออ มันอร่อยกว่ามะละกออีกแล้วมึง
คือ
มะละกอมึงซื้อวันนั้นมาขม ที่เหลือกูทิ้งหมดเลย <coughs> ไม่หวานหรอก
ไม่สบายใจกัน
หืม
เมื่อสบายมากกันผู้ชายบอกกูว่าเพื่อน
กูจะไปบ้านเดียวกัน
มันจะเอาไปบ้านในคำ
มะละกอเหรอ มันขมอ่ะที่มึงซื้อมาวันนั้นอ่ะ
เขากินกันอยู่
ก็มันหลายวันแล้วกูก็เลยเอาทิ้ง เอากระเป๋ามันแล้วเหรอมึงอ่ะ
ไม่เขาบอกสิ้นเดือน นี่แหละกูจะเอาเนี่ย
ที่เหลืออะไรตังค์ให้เขาไปตั้งนานเลย
เออนั่นแหละ <coughs> ก็ไม่นางของกูไปตามต่อมั้ง
อะไรไม่มีก็ซื้อมาไว้บ้านในมืออ่ะ
ก็ กูซื้อแล้ว
อยากกินอะไรเนี่ยซื้อมาให้กูหนึ่งจะทำให้
กูซื้อ มึงจำ200ไหมกูจะเอาเงินโอนให้มึง
มี
อืม
มีโมบายเพย์เหรอ
อืม
ฮะ
ไม่ โอนเข้าแบงค์
โอนยังไงมึงมีบัตรกูเหรอ
เดือนหน้ากูมี
กูเนี่ยไม่มี
โอนสอกูก่อนกูก็โอนให้มึงเข้าแบงค์มึง
กูไม่มีกูแบงก์กูเบอร์อะไรกูยังไม่รู้
เอออีปอบมึง
บัตร ATM กูไม่ใช้ไม่ได้ไง
ก็จะไปมึงดีสิ
แม่มีคนถามว่ารอยสักมาจากไหนรอยสักสมศรีก็มาจากอีนี่แหละเนี่ย มันนี่แหละปาไปซักมันทางนั้นพอ
45,000แล้วกูไปกัน
มึงมีตังค์ไปซื้อกระเป๋านะมึงอะ
แล้วกูซื้อบุกกูไปลงซื้อขนมปังผู้ชายก่อน
มึงมีตังค์เหรอมีตังค์เหรอไปซื้อกระเป๋า